กระดูกทับเส้นแต่ผมทำกรรมฐานหลวงปู่เนี่ยทำให้หายจากโรคพวกนี้จะบอกว่าไม่มีประโยชน์ได้อย่างไร โยมแม่ผมเคยลุกไม่ไหว ทำกรรมฐานแล้วก็สามารถลุกได้ คือได้ทั้งบริหารกายบริหารจิตสุขภาพกายสุขภาพจิตได้หมดครบแล้วมันไม่ดีตรงไหนเขาก็เลยบอกว่าผมจะต้องสู้แม้หลวงปู่บอกว่าไม่สู้แต่ผมก็จะสู้ก็จะยืนยันสอนกรรมฐานแบบนี้ต่อไป มันไม่ได้เสียหาย เรื่องของเรื่องก็คือเจ้าคณะจังหวัดองค์นี้เนี่ยเขาไม่ชอบขี้หน้าหลวงปู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วพอเขามาเป็นเจ้าคณะจังหวัดเขาก็เลยหาวิธีกลั่นแกล้ง เขาแกล้งหลวงปู่ไม่ได้ก็ไปแกล้งพระวิปัสสนาที่ไปอยู่ตามวัดต่างๆบังคับ พระเดี๋ยวนี้มันมีอคติอ่ะ มันเน่าอ่ะมันเหม็น เราก็เลยบอกเออ อย่างนั้นก็เราก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของเราแล้วกันเป็นตัวของตัวเองอย่าไปสนใจอะไร แล้วก็บอกกับเขาว่าท่านจงเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ท่านมีธรรมะท่านก็รักษาตัวรอดไม่ต้องกลัวใคร เอาพอลูกหิวแล้ว เขา เขา เอาถั่วเขียวต้มน้ำมาให้ฉัน อาหารใส่มาบนรถมีถั่วเขียวต้มน้ำถ้วยหนึ่งกล้วยหอมสองใบสลัด ผักหนึ่งจานก็เลือกกินถั่วเขียวต้มน้ำกับกล้วยหอมลูกหนึ่ง ถามว่าทำไมเป็นถั่วเขียวต้มน้ำมันลืมใส่น้ำตาล มันดันทะลึ่งใส่ขิงด้วย แล้วลองคิดดูว่าถั่วเขียวต้มน้ำใส่ขิงเนี่ยมันรสเป็นยังไงไม่รู้ ก็ทนทนกลืนมันไปจนหมดถ้วย เรากินแล้วเนี่ยไหนๆกินแล้วก็ทนกลืนไป ก็กล้วยหอมใบหนึ่งไม่ได้ฉันเจแล้วลูกเขาถวายอะไรก็กิน กินแล้วมันก็ สำคัญอยู่อย่างหัวใจของการกินเจมีใครกินบ้างยกมือ เออ เขาไม่ได้กินแก่แต่ผักเขาต้องมีใจที่เป็นเจด้วย คนที่กินเจเขาจะมีคติยึดถือในใจว่า ไม่เอาเนื้อของสัตว์มาเป็นเนื้อของเราไม่เอาเลือดของสัตว์มาเป็นเลือดของเราไม่เอาชีวิตสัตว์มาเป็นชีวิตเราไม่เอาลมหายใจสัตว์มาเป็นลมหายใจเรา เขาถือสี่อย่างนี้เราต้องรักษาศีลห้าครบสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่กินแต่ผักอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นไม่ต่างอะไรกับงัวควายพวกเดียวกัน อ้าว ใช่ป่ะเคยเห็นควายกินสเต็กไหม อืม ไม่งั้นมันก็พวกเดียวกันมันก็เราต้องทำให้ต่างกับงัวกับควาย มันต้องคนละพวก มันต้องมีศีลแล้วมีแล้วขอร้องทีเถอะไอ้พวกเจตอแหลเนี่ย รู้จักเปล่าเจตอแหล มันจะกินเจแต่มันไปปั้นให้ไปเป็นขาหมูอ่ะ เออขาหมูยังไม่พอนะยังเติมกลิ่นรสเหมือนอีกอย่างนี้ก็เรียกเจตอแหล อย่าไปกินแบบนี้คุณฉันไม่ได้ว่าหรอกแต่ด่า เจเนี่ยมันมีหลายอย่างเจจากใจเจจำใจเจจริงใจแล้วก็เจตอแหล ไอ้เจจากใจเนี่ยกินอะไรก็ได้มันไม่ใช่อาหารไม่ใช่เนื้อสัตว์ไม่ใช่ชีวิตสัตว์ไม่ใช่เลือดสัตว์ไม่ใช่ลมหายใจสัตว์ แล้วก็ไม่ต้องแต่งให้เป็นสัตว์ ไอ้นี่มันแต่งอะโอ้ใส่เสื้อผ้าซะสวยหรูแล้วมันแพงกว่าอาหารโชว์อีกนะ ใช่ไหมขาหมูเจเนี่ยมันแพงกว่าขาหมูจริงอีกนะ เอาจริงๆปลาเจนี่นะโอ้โหมันแพงกว่าปลาจริงอีกนะ ใช่ไหมเออแล้วไปทำทำไม เออ กินแป้งก็กินแป้งยังปั้นเป็นไส้หมูอีก แล้วแถมเติมกลิ่นเติม สีเข้าไปอีกรสยังเหมือนเลย ว้าย อย่างนี้ไม่เอาเขามีมาถวายหลวงปู่ไม่กินเขาบอกโอ้โหนี่แพงท่านไม่ตักเลยเหรอแม่เพราะมันแพงที่กูถึงไม่ตัก ถ้ามันถูกกูจะตัก เออ บอกว่าขอร้องอย่ากินเจแบบนี้ มันไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้ธรรมะมันไม่ต่างอะไรกับงัวกับควายมันมีที่วัดฉันมันมีอยู่งัวอยู่สองตัวฉันด่ามันทุกวันนะ ด่างัวทำไหม มันมีหญ้าให้กินมันไม่กินคุณมันไปกินขยะ เออมันไปคุ้ยขยะกินบอกไอ้งัวขยะ ไอ้สันดานเสียตระกูลงัวเราด่ามันทุกเช้ามันก็คุยทุกเช้าอ่ะแล้วหญ้ามันไม่กินนะมันจะไปกินในพวกเนี้ยขยะ แล้วขยะมันมีอะไรก็มีอาหารมีเศษอะไรอะไรเนี่ยมันกินเนี่ย ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียตระกูลงัว มันทรยศกบฏต่อตระกูลวง เออเพราะงัวมันต้องกินหญ้าแล้วงัวกินหญ้าเนี่ยมันมันต้องมีอะไรมีธรรมของงัวไง เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ยังแสดงธรรม อ๋อยังไม่เล่าไม่ถึงเรื่องพระชาดกว่าด้วยเรื่องธรรมของต้นไม้พฤกษา ธรรมของพฤกษาต้นต้นมะรืน มันมีเรื่องว่าพรานเข้าไปดักยิงสัตว์ แล้วก็สัตว์มันไม่เข้าใกล้ก็เลยพรานก็เลยเด็ดต้นมะรืนที่นะโยนลงมา สัตว์ตนนี้เนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์เป็นกวางพระโพธิสัตว์ก็เลยเอ๊ะ วันนี้ต้นมะรืนแปลก ปกติมันต้องตกลูกทางดิ่ง แต่วันนี้ดันตกลูกทางเฉียงเฉียง พอพรานมันอยู่ข้างบนมันเห็นกวางไม่ยอมเข้าใกล้ก็เลยเด็ดลูกมะรืนสุก หอมหวานลูกใหญ่อวบโยนมามันก็เฉียงเฉียงมา กวางพระโพธิสัตว์ก็เลย บ่นขึ้นมาพูดขึ้นมาว่า ไอ้มะรืนเอ๋ยเจ้านี่ช่างเป็นกบฏทรยศต่อธรรมของเจ้า ลมก็ไม่พัดฟ้าก็ไม่ผ่าแต่ลูกดันมาทามเฉียงเฉียง แสดงว่าเจ้าเป็นกบฏข้าไม่คบเจ้าแล้วขืนอยู่ใกล้เจ้าก็มีแต่ชิบหายและตายแน่ แล้วกวางพระโพธิสัตว์ก็หนีออกไปจากต้นมะรืนฝ่ายไอ้พรานไพรที่นั่งห้างอยู่บนยอดมะรืนก็ ไม่ได้ไม่ได้ช่องจะยิงธนูสักทีแถมกวางหันมาด่าอีกต่างหาก ก็เลยโวยวายขว้างหอกซัดไปไม่โดนหรอก พอ พอกวางไอ้พรานโวยวายด่ากวางก็เลยหันมาพูดว่าอ๋อมะรืนอัปรีเอมะรืนเป็นกบฏเพราะมีคนกบฏอยู่บนต้นมะรืนแล้วก็รีบวิ่งหนีไปไกลๆงั้นเราจะกินเจเนี่ยอย่ากบฏต่อเจ อย่ากบฏต่อเจ จงซื่อตรงต่อเจอย่าโกหกตัวเอง กินแป้งคือแป้งไม่ใช่ให้กินแป้งเป็นช้อนๆเป็นถุงๆอะไรอย่างนั้นหรอก เราจะปรุงจะแต่งอะไรก็อย่าให้มันโอเวอร์ไปปั้นเป็นงัวเป็นควายเป็นหมาเป็นหมูเป็นเนื้อมีกลิ่นมีสีมีรสเหมือน อ่านั่นเหมือนการค้าแล้วเขาเรียกเจการค้า แล้วเราก็ไม่ควรจะไปเสียตังค์แพงๆเพื่อกินเจแบบนั้น แล้วสำคัญ ผักที่จะมากินเจใช้กินเจเนี่ยควรจะล้างให้ถูกวิธีด้วยผักบางอย่างเนี่ยมันจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันมีแปลกอ่ะ เออมันมันกลัวว่าจะไม่สะอาดกลัวว่าจะไม่คนเขาไม่รู้ว่ามันไม่มีสารพิษก็เอาหนอนมาไต่ให้เห็นเนี่ยจับหนอนมาวางแล้วก็ขายไว้ในห้างเนี่ยคนก็เคยเอามาให้ดู แต่ว่าพอไปไปใช้น้ำยาล้างเนี่ยโอ้โหเขียวอือเลยมีสารพิษ เออเพราะงั้นก็ต้องระวังวิธีกินก็อย่าไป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 กินซีซัวต้องหาวิธีกินให้มันถูกสุขลักษณะแต่สิบวันนี้คงไม่มีอะไร อ้าวพอจบแล้ว
สาธุค่ะค่ะวันนี้หลวงปู่ก็ได้ให้อริยทรัพย์เจ็ดอย่างของให้กับพวกเราได้ปฏิบัตินะคะเราก็มาพร้อมใจกันปฏิบัติอีกหนึ่งข้อในข้อจาคะการเสียสละตั้งใจที่จะถวายสังฆทานนะคะตั้งนะโมพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะน
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ กราบสามหน สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่พระคุณถวายฉันรับแล้วยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและพระสงฆ์เพื่อใช้ในกิจกรรมบวชพระบวชเณรถวายพระกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่หนึ่งธันวา จนถึงสิบห้าธันวาจำนวนแปดสิบเอ็ดรูปทั้งพระทั้งเณรขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ปัจจัยราชที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของมูลนิธิและวัดเพื่อใช้ในกิจกรรมบวชพระบวชเณรถวายพระราชกุศลขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามแล้วรับพร อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
รวมทั้งเทพเจ้าทั้งหลาย
รวมทั้งเทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณ
พีระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏฏะสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี
ข้อผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพะมังคลังขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษา
ค่ะในโอกาส
กราบลาพระ
ค่ะในโอกาส
ว่าตามลูก
ค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสุนันทานะคะได้ถวายเครื่องบูชาธรรมค่ะ พวกเราพร้อมใจกันอนุโมทนานะคะ สาธุ
พนมมือพระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยโชคดีมีชัยทุกท่านเจริญธรรม
สาธุพร้อมใจกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ค่ะท่านใดจะถวายปัจจัยหรือสิ่งของก็เรียนเชิญนะคะ ค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะใน ช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะก็ขอเชิญทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะขอเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่จะนำไปมอบให้กับผู้ที่ ยากจนนะคะยากไร้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็กราบอนุโมทนานะคะส่วนกำหนดการการแสดงธรรมนั้นนะคะในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะก็ขอเชิญฟังธรรมตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาที่เลมอนฟาร์มแจ้งวัฒนะนะคะ ส่วนการทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่มาสอบถามทอดที่วัดอ้อน้อยนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมตรงกับวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนนะคะส่วนในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายนนั้นจะเดินทางไปยังศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะคะซึ่งเป็นธุดงคสถานอีกแห่งหนึ่งของวัดอ้อน้อยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหากท่านใดนะคะที่จะเดินทางไปด้วยตนเองก็สามารถที่จะขอแผนที่ได้ที่มูลนิธิธรรมอิสระส่วนท่านใดมีความประสงค์จะเดินทางไปกับรถบัสของมูลนิธิธรรมอิสระติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่นะคะที่โต๊ะเจ้าหน้าที่น้องเบญจานะคะจะเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลเดินทางไปนะคะส่วนท่านใดที่สนใจจะไปปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะก็สามารถเดินทางไปกับโครงการขนคนพบธรรมมูลนิธิธรรมอิสระได้นะคะสำรองจองที่นั่งได้ที่น้องเบญจาค่ะที่โต๊ะเจ้าหน้าที่นะคะ และอีกโครงการหนึ่งนะคะที่จะขอเชิญชวนนะคะคุณสุภาพบุรุษและลูกหลานที่เอ่อเป็นกุลบุตรนะคะลูกชายทั้งหลายนะคะขอเชิญร่วมกิจกรรมถวายพระราชกุศลนะคะร่วมกันแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส แปดสิบ พรรษามหามงคลนะคะบวชพระ แปดสิบเอ็ด รูปนะคะสามเณร แปดสิบเอ็ด รูปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ
ค่ะแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะคะคือครูครูสุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะก็ได้มีน้ำใจนะคะจัดเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ให้มากมายเลยนะคะก็ขอเชิญพักรับประทานอาหารกันก่อนค่ะก่อนที่จะกลับค่ะ
ค่ะท่านเจ้าภาพนะคะท่านดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะก็ขอเรียนเชิญพวกเราทุกคนนะคะก่อนกลับไปรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ทานเจนะคะก็มีอาหารเจเอาไว้คอยต้อนรับด้วยนะคะก็เรียนเชิญรับประทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วค่อยกลับไปนะคะ ค่ะเรียนเชิญรับประทานอาหารก่อนนะคะอิ่มใจด้วยธรรมะนะคะจากพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วนะคะเราก็มาอิ่มกายด้วยอาหารซึ่งทางบริษัทดอกบัวคู่นะคะซึ่งท่านประธานดรบุญกิจนะคะแล้วก็ท่านรองประธาน